สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเก้า อ่า เรื่องสายใยชุมชน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
ออกกำลังกายเสร็จแล้วกันใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปดูสถานที่สำคัญในชุมชนของเรากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สถานที่สำคัญในชุมชน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักสถานที่สำคัญในชุมชน ว่าแต่ละสถานที่นั้นเขาเรียกว่าอะไร และมีความสำคัญอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สถานที่แรกคือ บ้าน บ้านเป็นที่อยู่อาศัย ให้ความปลอดภัย และเป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคน สถานที่ต่อมาคือวัด วัดถือเป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธ ซึ่งชาวพุทธนั้นจะใช้วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ การกราบพระขอพร หรือตักบาตรทำบุญนั่นเอง สถานที่ต่อมา คือโรงเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่สำคัญ ไว้ให้สำหรับเด็กๆทุกคน ได้มาศึกษาเล่าเรียน ศึกษาหาความรู้ อบรมคุณธรรมความดี สถานที่ต่อมา คือตลาด ตลาดถือเป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ในการซื้อขายสิ่งของต่างๆ ในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมา คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีหน้าที่สำคัญ ไว้คอยให้บริการ รักษาผู้ป่วย และยังเป็นสถานที่ให้คำปรึกษา ด้านสุขภาพร่างกายอีกด้วย และสถานที่สุดท้ายก็คือ สถานีตำรวจ ซึ่งสถานีตำรวจ มีหน้าที่สำคัญ ไว้คอยให้บริการ รักษาผู้ป่วย และยังเป็นสถานที่ให้คำปรึกษา ด้านสุขภาพร่างกายอีกด้วย และสถานที่สุดท้ายก็คือ สถานีตำรวจ ซึ่งสถานีตำรวจ มีความสำคัญคือ ไว้บริการ รับแจ้งความ เรื่องร้องเรียน ความทุกข์ร้อนต่างๆ ของประชาชนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสถานที่สำคัญในชุมชนที่เด็กๆควรรู้จัก
เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสถานที่สำคัญในชุมชนของเรา มีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง คลิปนี้พอแค่นี้กันก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ